เฮ้ย Spider Man โอ้โห มันอย่างงี้มา
ไหนดีกว่ามาเดี๋ยวเจอกันหน่อยก็
เฮ้ยกู
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยผมโดนอะไร
ไม่หา
โอ้โห
อับดุลไปฆ่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะไปฆ่าไอ้อาร์ตอะ
กดอะไรวะเนี่ยกดอะไรโหนแป๊บนึงแป๊บนึงมันปิดเพลงได้ไหมเนี่ยติดลิขสิทธิ์
กำลังหา อ๋อไอเป็นคิงพินเหรอ
เฮ้ย
กูเป็นไอเนี่ยนี่ไง
คิงพิน
อุ้ยกดคิว
มันชื่อเหี้ยแล้วกูลืม
คิงพินไว้ไอโรนอ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ไอไอหัวไอโดนอะไอตัวโดนอะ
โอ้ โห
ก็มิสเตอริโอ
เออมิสเตอร์ไอโปเตโต้อะ
โอ้โห ว้าว เฮ้ย
ก็
เฮีย
วิเชียกินกอบบินส
เฮ้ยติดยังไงหูเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยเวนอมไอสัตว์
หู โอ้ยเฮ้ยเล่นท่าเล่นท่าวะโอ้โห
ไปเจอกันตึกขาวแล้วกัน
สีขาวคือตรงไหนวะ
เมื่อกี้กูเห็นมาแล้ว
จะมี mark สีขาวอ่ะ
มันดูในแผนที่ยังไงอะกดอะไรเปิดแผนที่วะ
ไม่มึงดูตรงจอเลยมันจะทะลุจอมาเป็นขาวๆสามเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้มาร์คสีขาวนี่ปะ
กูบอกให้มึงกดตัวจีไอ้นี่มึงปะ
นี่ไงสวัสดี
มึงป้าดุน ดี
สวัสดีสวัสดี
เฮ้ย เฮ้ยท่านี้มันท่าในเพโอ้
ผมเป็นตัวดำ
บินชนแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยติดเพดาน
So wrong spider bitch
พุบปับ
หลบทันเว้ยกูมี spider sense โง่
เฮ้ยมาขึ้นมา
อะไรไม่วะเหมือนนึก
เอ้า ทำไมมันทะลุตึกไปเลยอ
อุ้ย
So wrong spider
ะ
ขึ้นหลอดไอ้สัตว์
bitch spider bitch
อะไรอยู่เนี่ยเกมเกม
ไอเด็กน้อย
ฮัลโหลฮัลโหล
มิสเตอร์ออสบอน
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบเออมาดิ
นึกกัน
อยู่ตรงไอ้สะพานอ่ะเห็นไอ้สะพานป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีหมีด้วยเนี่ยงงงงไวไวมาก
นั่นมัน
So wrong spider bitch
นั่นมันใครวะ กดอะไรตีอะ
กูไม่โดนกูโดนกูโดนไปแล้ว
ว้า
ไม่มีใครอ่านคลิปมั้ง
ฮึบ
กูโดนไปขึ้นกูโดนไปขึ้น
ฮึบปัก
ไอ้เหี้ยจะตายไอ้สัส
กูโดนไปขึ้นกูโดนไปขึ้น
เฮ้ย
So wrong spider bitch ไอ้เหี้ยก่อนโดนกว่าพ่อไอ้สัสลงไปไอ้เหี้ยลงไปเอ้ยกูตายเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ตายคู่ตายคู่
ตายสม
เหี้ย So wrong spider bitch
สมน้ำหน้าก็ได้หัวเจอ เฮ้ยเปลี่ยนตัว
เราไม่
เดี๋ยวมึงเจอไหลสกอยน้อยนี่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 
ได้เหรอ เฮ้ย Iron Spider
เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยคนมาเลยเฮ้ยแหลกเลยแหลกเลย
เอ้ยใครเอาได้อาร์ตเจอกัน
ไหน
มาดิกูอยู่หลังมึงเนี่ย
ข่าวไหนวะ
ไหนวะ
ตื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยมา
ตื้อดื้อ
ข่าวที่ใหญ่ครับออนชอบพี่ใหญ่ยิ่ง
เฮ้ยเออ
เฮ้ย so wrong spider bitch
ไอ้
หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย
อุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นเอากูเป็นอะไรเนี่ยกูบังบังกูยืดกูยืด
มาดิเฮ้ย อะไรใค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 รนั่นใคร spider Iron นะ
so wrong spider bitch
มาเคลี้ยงถังยา ปล่อยใหญ่คนมันมันไม่มี
ครับ
อืมอืม
ปุ่มตีเหรอโอ้ยสไลด์เลย
อืมอืมมาดิ
มันต่อยตีปกติไม่ได้เหรอ
<coughs>
ทำไงมันถึงจะต่อยตีปกติได้วะ
ไอ้เหี้ยแมงมุมอยู่นิ่งดิสัตว์อืม
ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ
so wrong spider bitch
เฮ้ยเคลี้ยงถังขยะเออ เฮ้ย วับวับหลบหลบได้อะหลบได้ไงต่อ
อืมกูอย่างแรงเลยเหี้ย
เออกูกูพุ่งเว้ย
วู้ฮู้
เฮ้ย ดู
กูอย่างรถใส่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันจะตีอัตโนมัติป่ะวะ เอ้ามันตียังไงอะ
อืม โซรองสไปเดอร์เปจ
หลบได้หลบได้
อับดุลแม่งอยู่ไหนวะเหี้ย
หลบได้ เฮ้ยขอขอเฮ้ยเฮ้ยกูกดปุ่มอะไรเนี่ยกูเปลี่ยนชุด
อืมเต็มหน้ามึงอะ
เฮ้ย ใช้สี
โซรองสไปเดอร์เปจ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เอ้ยลงไปควายเอ้ย
ควางถังขยะ เฮ้ยคนใหญ่
เหี้ยเรามีเล่นตัวเดียวไอ้สัส
มันไม่มีมันไม่มีตีไอ้นี่บ้างเหรอแบบกดตีธรรมดาอะไรเงี้ย
เฮ้ยโดนไปดิใครโดนวะน่ะ
skill อย่างเดียวเลยเหรอ มาดิโอ้โหมา
ทำไมไม่ไม่ยิงไม่มียิงปืนวะไอ้เหี้ย
เวียงถังขยะ เออ แกยังไม่สมบูรณ์อย่างนั้นเหรอ อุ้ย
เฮ้ยแม่มึง
เคลี้ยงถังขยะ
ไอ้เอ้ยลงไปควาย
มา ถังยา
กูไม่ให้ spider man ดีอยู่แล้ว
เฮ้ยมาหลบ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 ผิวมาก เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอุ้ย
วู้ฮู้
นี่ พี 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 ออนยังวะกูอะ
ที่เราเรามาสู้กันบนนี้ดีกว่าป่ะงั้นเจอกันง่ายดีอะ
คนไหนวะ
ไอ้เหี้ยหายไปอะไรไอ้ออนบอล
ขยะ
เอาไหมอะเอาไหม spider man
ลองตีกูดิกูเปิดยังวะ พี พี
ก็ดูดิว่าเปิดหรือยังอ่ะ
มันเขียนว่าออนอะ มันเป็นสีเขียวอะ
อ่า
ไปไหนอะ
ออนก็ไปว่าเปิดกูเปลี่ยนตัว
เจอกันบนสะพานนะน้อง
เฮ้ย
อะไร
ไอซิบิโอตดูดิ อยู่ไหน
ภาคกูยังไม่เคยเลยไหมไอสัตว์ฮะเดี๋ยวภาคต่อไปก็เจอแล้วไอ้เหี้ยนี่มา
สะพานตรงไหนวะ
มันนี่เอซิบิโอต
สะพานข้ามตึกขาวจะเป็นสะพานสะพานนึง
มึงอย่า
ไหนวะ
กูซีพีโอ
บินกันดิ
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอ
ไอซิบิโอต
กูอยู่เนี่ย
หัวขาดไปเลย
ฮะหัวข้าเลยเหรอโหดร้ายขนาดนั้นเชียวเหรออภัยไม่ได้
บินชนบินชนภาพหลอนภาพหลอนใช้ภาพหลอนใช้ภาพหลอน
ขึ้น ขึ้นมา มา ถังขยะขยะ
ใช้ภาพหลอนใช้
อาร์ตเอามัน
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่อาร์ตไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมมันโอ้ยมันเมากูมึนเมาก
เออพี่อาร์ตมันลองแล้วไอ้ตายเถอะ
ูมึนโอ้ยโอ้ยกูมึนเมากูมึนเมา
ใช้ภาพหลอนเอ้ยกูก็หลอนกูก็หลอนแป๊บนึงกู กูไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูก็ร้อย
กูก็หลอนกูก็หลอนคนใจก็หลอนนี่
โอ้ย
โอ้ยกูลายตากูลายตากูลายตามากๆกูลายตามาก
โอ้ยเมา กู กูเมาเอ้ยมันเหมือนติ้วเลย
ๆเฮ้ยกูหมุนกูหมุนกูหมุนยันแบบตรงเรียกตัวละครเลย
เชื่อมึง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนกัน
มึงเก่ง มึงเก่ง
เฮ้ยนั่นใครก็ไม่รู้
มึงเกรงใจคนเล่นเป็นคนที่หนึ่งเลยดิวะ
พลังหลอนๆใส่
เต้นกูเต้นกูเต้น
ยิงมาแล้วเหรอ
กูเต้น
เต้นทำไมเต้นทำไม
กูให้สนแล้วกูจะเต้น
เฮ้ยตอนมึงเต้นมันมีเสียงเพลงด้วยไอ้เพลงโทบี้เต้นอ่ะ
เวท
เฮ้ย The Soul เดี๋ยวเปิดได้ฟัง
เฮ้ยกูหลอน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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูโดนยาตัวเองไอ้สัสกูหลอนเองเลย
ปุ๊บอ่า
กูโดนเองไอ้สัส
ปัง
เอาพี่อาร์ตปังคนละที
เฮ้ย คนละทีขยะขยะ
เหี้ย ว้า
โอ้ยร้อนร้อนร้อนคุณร้อน
เต้นกูเต้นโชว์ด้วย
โอ
เดินหลอ้นเลยมึง
ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ ตึกตักตึกตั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 ก
กูกระโดดแบบตรงๆ
ตัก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 เฮ้ยมันต่อยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเฮ้ย
มันโอ้ยอีมันต่อยเออต่อยยังไงอะกดอะไรอะกดอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยคลิก
กดอะไรกดอะไรกดอะไร
กดคลิกไง ใกล้ๆแล้วก็กกเคลี้ยงขยะใส่มันออกมาดิมาดิมาเฮ้ยมาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมี
กูกำลังไปทุกคน
โอ้ย อุ้ย
quick time event เฮ้ยเฮ้ย finish him ท่า
ยังแค่
finish เท่เฮ้ยมีท่า finish ด้วย โอ
เฮ้ย้รอกูหน่อย
ไม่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 
สัตว์
มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
อยู่บนสะพานเหมือนเดิมอ่ะอันนี้
มันเลยรูปร่างตาอย่างนั้นไง
ขึ้นมาแล้ว มากลางเล็บ นั่นใช่ไหม เฮ้ยตัวอะไรวะไม่รู้รู้แต่ขยะ
อืม
พ่นมาดิอืมอืออืออือมามามาเอ้ยขยะขยะอุ้ย
อืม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 ยัดเข้ยัดเข้เดือดไอ้ไอ้อะ ไปแล้วเหี้ยเจอกันโซรอง
ก็เป็นแค่ symbiote โง่
เอาเหี้ยทำไมกู slow เนี่ย
อะไรเอ็ดดี้อะไรเอ็ดดี้
กู slow เนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ได้แค่นี้เหรอเอ็ดดี้นายได้แค่นี้เหรอ
ไหนวะ
สู้น้องสู้น้องทอมกูไม่ได้หรอกน้องทอมกูเก่ง
ไหนวะไอ้เหี้ยโกนาคราย ฮะโกนาคราย
เออก็นึกว่า something in your eye เฮ้ยอยู่นั่นไง
อ่าสู้กันแล้วรู้อะไรวะอะไรวะ
ขยะ ไปดิ โอ้โห ไม่ได้เพี้ยวบอกเลยสู้กับหกว้านี่ไง
เฮ้ยกูมาละเหี้ยเอ้ย
โอ้โห นี่ไงเอ้ย
ไอ้มัน finish มันกดอาร์มันกดอะไร finish อะ
ถ้าเลือดตัว
เหี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
กูชนตายเลยเหี้ย
พอพอตีพอตีตายแล้วมันจะ finish ให้เอง ถ้าถ้าตีตายอ่ะ
ที่ตัวมึงแรงกว่า
ก็กูมีตั้งหกขา